โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าเกม Lucky Neko นะครับ เราอยู่กันที่สยามแปดห้านะครับ มา ผมเอาเข้ามาที่ หนึ่งพัน นะฮะ ขอเปิดเบสสี่สิบแล้วกันนะครับ ตอนนี้เวลาที่ผมเล่นก็เป็นเวลาหกโมงเย็นนะครับ ว่าจะลองเล่นแบบซอฟต์ๆไปก่อนนะ เพราะว่า เมื่อกี้ผมไปเล่นเกมกับตันเบลตี้มา โอ้โห โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับ ว่าจะมาเอาคืนกับเกมนี้ ไม่รู้ว่าจะเอาคืนได้หรือเปล่านะ ตอนนี้ผมก็จัดกิจกรรมอยู่นะ หากใครที่เข้ามาดูช่องผมอยากเข้าร่วมกิจกรรมก็เข้าไปฟังกติกาได้เลยนะครับ ประกาศผลวันที่สามวันศุกร์ใกล้จะถึงนี้นะฮะ โอ้โห scatter มาแค่สามตัวนะครับ เสียดายนะ โอ้โห ไม่เข้าไลน์ให้ผมเลยนะฮะ เกมมันบั๊กหรือเปล่านะ โอ้โห ตอนนี้ทุนลดลงเหลือที่สี่ร้อยนะครับ เบ็ดสี่สิบน่าจะเล่นได้แค่สิบรอบนะ ผมว่าถ้ามันไม่เข้าไลน์ให้นะ จะรอดหรือเปล่างานนี้ มา เอาหน่อยเพื่อน เออ จัดไป โอ้โห ดอกนี้ เบิ่มไปเลย เข้าไลน์ชูชีครับผม คอยยังชั่วนะฮะ ถือว่าต่อชีวิตได้อีกนิดนึงนะฮะ ได้มาที่พันสองนะครับ ตอนนี้ทุนผมขึ้นมาพันห้านะ ผมว่าเปลี่ยนเบ็ดแล้วกันนะฮะ เอาเป็นเบ็ดหกสิบแล้วกัน กำไรน่าจะได้แค่ห้าร้อยนะฮะ <laughs> ผมว่าถ้า ซื้อ free spin นี้น่าจะไม่คุ้มนะ ดูทรงแล้วนะฮะ ดูเหมือนเกมมันจะตึงนะครับ มาผมว่าเปลี่ยน bet แล้วกันนะฮะ เอา bet ร้อยแล้วกัน รู้สึกว่า bet หกสิบนี่ไม่ไหวเลยนะครับ นิ่งเกิน อ่า เข้าลายเข้าปั้น ปึ้ม ปึ้ม คูณแปดไปครับผม สวย โอ้โห ดอกนี้ยังไง เรียบร้อย เปลี่ยน bet ให้นี่เข้าลายเฉยเลยนะครับ โอเค ได้มาที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมว่าขอกด auto สักสิบรอบแล้วกัน มาดูว่าจะเข้าลายดีให้ผมหรือเปล่านะ ถ้าไม่เข้าเข้าลายให้นี้รู้เรื่องเลยนะ เกมหน่วงไม่หน่วงนะ ตอนนี้ผมก็เล่นมาได้ประมาณห้านาทีแล้วนะฮะ จะพอตอนนี้เลยก็ได้นะ เพราะว่ากำไรก็ สี่พัน แล้วนะฮะ แต่ผมขอไปต่ออีกสักนิดแล้วกันนะ รู้สึกว่ามันยังไม่สุดสำหรับผมนะครับ เออ ดอกนี้คูณสองไปให้ เจ็ดร้อยสี่สิบ ปึ้ม ปึ้ม อืม เอาเลยเพื่อน โอเค ได้มาที่ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ มา ตัววายมา อ่า สวย คูณสองไป สี่ร้อย ผมว่าอยากซื้อ free spin อยู่นะครับ กลัวซื้อแล้วมันจะไม่คุ้มนะ มา เดี๋ยวเอา bet สองร้อยแล้วกันนะครับ มาดู bet สองร้อยจะเข้า free spin ให้หรือเปล่านะครับ โอ้โห เฮ้ย เรียบร้อย จัดไปครับผม มาเฉยเลยนะ มาแบบนี้จะฟรีเกลือหรือเปล่านะครับผมว่านะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แมวทองมาแบบนี้ บึ้มไปเลย สิบสี่ โอ้โห แก้ว โอเคครับผมได้มาที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบ นะฮะ โอ้โห ดอกนี้จุกเลยนะ เหลือที่เจ็ดหมุนนะครับ มาลุ้นไปกันต่อเลยนะ ตอนนี้ทุนผมขึ้นมา หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะฮะท่านผู้ชม บอกได้เลยว่าจบฟรีเกมนี้ อื้อหือ พอเลยนะผมว่า มาห้าหมุนสุดท้ายนะครับ อ่าฮะ ดอกนี้ได้มาที่ สามพันสามร้อย ต่อเลยเพื่อน ต่อเลยสวย เอาไปเลย คูณสิบสี่ ดอกนี้บึ้มเข้าปั้น ต่อวายมาเพื่อน สวย โอ้โห ได้มาที่ ห้าร้อยหกสิบ นะครับ ต่ออีกหรือเปล่า โอเค ได้มาที่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ มา มารอบสุดท้ายนะครับ โอ้โห ไม่เข้าไลน์ให้นะฮะ โอเค รางวัลรวมได้มาที่ สองหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ผมว่าเอาเรื่องอยู่นะ สิบหมุนเบ็ดสองร้อยนะครับ นึกว่าจะไม่มีโอกาสได้เข้าแล้วเชียวนะฮะ พอเลยแล้วกัน เอาทุนเข้ามาที่ หนึ่งพัน โอ้โห กำไร ตอนนี้แตก สองหมื่นหกพัน นะฮะ โอ้โห ดวงดีเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้อาจารย์ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ